สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ครึ่งเดือนแรกเดือนมกราคม ปี 2567 ปี 2024 ครึ่งเดือนแรกเริ่มที่ชาวมังกรนะคะ มังกรแม่ธาตุดิน ครึ่งเดือนแรกนี้ ชาว มังกรนะคะ มุ่งมั่นไปที่หาการเงินรายได้ แก้แหวนเงินทองสิ่งที่ได้มา มีดาวจันทร์ มาเกี่ยวข้องกับดาวเสาร์ จันทร์เสาร์ก็คือดาว คู่ครองคนรักนะคะ ดาวจันทร์ มา เข้ามามีหุ้นส่วนร่วมกับชาวมังกรกับการหาการเงินผลประโยชน์ตอบแทนที่ ชาวมังกรมีความเข้มแข็ง เสาร์อยู่ในเรือน ราหูแม้จะมีดาวจันทร์ มา เกี่ยวข้องด้วยนะคะ จันทร์ก็คือ ฝ่ายตรงข้ามเพศตรงข้าม หุ้นส่วนค่ะ เสาร์อยู่ในเรือนราหูคู่มิตร ราหูคู่มิตรการเงินรายได้นั้นไปอยู่ในเรือนลาภผล การเดินทางเพื่อ การติดต่อค้าขายการสื่อสารเจรจาการค้าการเดินทาง และการศึกษาเรียนรู้ค่ะ ดาวราหูดาวการเงินผลตอบแทนรายได้ ราหูก็คือลมนะคะ ไปอยู่ในเรือนการเดินทางติดต่อออนไลน์ การค้าทางไกลค่ะ ราหูนั้นตรีโกณมาที่ดาวศุกร์ ศุกร์ลาภะนะคะ อยู่ในเรือนลาภ ที่ทำให้ชาว มังกรได้ลาภผล จากการงานการสังคมการค้า การสื่อสารทางไกล มีตำแหน่งหน้าที่ด้วยประสบการณ์นะคะ อาทิตย์ตำแหน่งหน้าที่มรณะ มรดกตกทอด การเดินทางไกล เพื่อการ สื่อสารทางการค้าวินาศคือเบื้องหลังนะคะ อาทิตย์ พุธก็คือดาวคู่สติปัญญาวิชาการความรู้ด้วยประสบการณ์ ก็ ทำให้ตนเองได้พบกับการค้าที่รุ่งเรืองต่างชาติต่างแดนต่างถิ่น มีการแข่งขันเกิดขึ้น ได้ลาภนะคะ ลาภนั้นก็นำพาให้เกิดความมั่นคง เตรียมพร้อมค่ะ กับการโยกย้าย เปลี่ยนแปลงนะ มรณะคือการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเพื่อตำแหน่งหน้าที่ได้เดินทางไกลนะคะ เพื่อ ลาภผล จากการที่ มีความมั่นคง ของ การติดต่อทางไกลการค้านะคะพระฤหัสเป็นสี่แก่ลัคนาดวงปฐมเกณฑ์คือมีความสำเร็จ ความมั่นคงกับหลักแหล่งอสังหา รถราหลักทรัพย์บ้านที่ดินนะคะมีดาวเกตกระตุ้นส่งเสริมแรงเชียร์ยิ่ง ถือศีลสวดมนต์ภาวนานะคะยิ่งเพิ่มแสงสว่างแห่งปัญญา ในการติดต่อค้าขาย ได้รับการผลักดันสนับสนุนอยู่เบื้องหลังให้ได้พบกับ การลงทุน ที่ได้ลาภผล การงานอาชีพงานมาอยู่ลาภะการงานนำให้ได้ลาภผลจากมวลชนผู้คนกับการลงทุนค่ะ มาดูกันที่ ชาว มังกร ครึ่งเดือนแรกนะคะ เริ่มที่งานค่ะ งานทางไกลงานสื่อโซเชียลมีเดียนะคะ งานออนไลน์งานติดต่อทางไกลที่รอคอยล่าช้าบ้างแต่ก็เป็นการงานที่มีโอกาสได้ ทำการงานธุรกิจของตนเอง เตรียมพร้อมกับการไปรับตำแหน่งหน้าที่ใหม่นะคะ สบายมากขึ้นค่ะดูผู้คนรายล้อม ดูสถานการณ์แล้วก็ไม่รีบร้อนไม่ผลีผลามนะคะเป็นการเริ่มต้น ที่เตรียมพร้อมกับการ เดินทางไกลห่างไกลออกไปกับการงานมีโอกาสร่ำรวยเป็นเศรษฐีเลยนะคะการเงินนะชาวมังกรไปเกี่ยวข้องกับการเงิน ในรอบ30 ปีต่อมา ดาวเสาร์ผู้มีความเข้มแข็งนะคะ มีเกณฑ์ไปยาวๆไปเลยนะคะ2 ปีครึ่งมีนา66ถึง2 ปีครึ่งนะคะตนเองไปพบกับคู่มิตรทางไกลสนับสนุน มุ่งมั่นเก่งกล้าสามารถนะมีการเงินผลตอบแทนจาก การเดินทางการค้าเกิดความมั่นคงของฐานะ มีการเงินเศรษฐกิจดีก็ชีวิตจะสบายมากขึ้นนะคะได้ทำการค้ากับคน ต่างถิ่น ร่วมกันกับบริวารหนุ่มสาวและผู้มีประสบการณ์ค่ะเตรียมพร้อมค่ะการงานทางไกลงานสื่อโซเชียลมีเดียสำเร็จนะคะเป็นการเริ่มต้นที่นำพาให้ชาว มังกรได้พบกับการเริ่มต้นผลงาน ที่ฉลองความสำเร็จกับการเงินค่ะ การเงินเข้มแข็งมาก มาต่อที่ การเงินนะคะงานดีเงินก็ดีค่ะมาดูที่ การเงินค่ะครึ่งเดือนแรกของเพื่อนๆชาวมังกรค่ะ การเงินค่ะ เสามังกรไปเกี่ยวข้องกับการเงิน ผลประโยชน์ตอบแทนการเดินทางไกลค่ะ เกิดความมั่นคงการเงินค่ะ การเงินนี้นะไพ่ชุดนี้แล้วค่ะ เห็นผู้มีประสบการณ์ได้พบกับเพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้าม มาร่วมการงานนะคะ ดาวจันทร์ ทับดาวเสาร์คือชาวมังกรเองมุ่งไปที่การเงิน มีหุ้นส่วนค่ะ การเงินนี้ก็มั่นคงนะคะ มีโอกาสได้มีธุรกิจเล็กๆของตนเองขยายออกไปนี่ก็ มุ่งมั่นออกไปนะคะ เป็นคนเก่งมีความสามารถขาลุยค่ะรุกไปข้างหน้างานต่างชาติงานต่างแดนนี้ก็มีเกณฑ์มีความมั่นคงของ อังคารลาภะอังคารพันธุมีเกณฑ์มีรถหลักทรัพย์อสังหาเป็นนักเดินทางไกลนะคะ เป็นนักต่อสู้ผู้ไม่ยอมแพ้กับโชคชะตาการเงินได้จาก ต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นนะคะ เดินทางโยกย้ายด้วยรถราเครื่องบินนะคะติดต่อขายชาวต่างชาติคนต่างถิ่นมีโอกาส อันนี้แหละค่ะ ไพ่ หนึ่งไม้ มีโอกาสได้การเงินจากธุรกิจของตนเองหรือตำแหน่งหน้าที่ได้เตรียมพร้อมโยกย้ายไปรับตำแหน่งใหม่ๆเป็นเลือดนักสู้ อุปสรรคปัญหามา แก้ไขให้เป็นยาชูกำลังนะคะอังคารพันธุ เตรียมพร้อมการเดินทางเพื่อความมั่นคงของชีวิตอังคารลาภะก็ได้ลาภจากทางไกลนะคะเตรียมพร้อมโยกย้ายไปสู่ความรุ่งเรืองชนะการแข่งขันนะการเงินนี้ก็ได้พบกับ บริวารในวัยหนุ่มสาวนะคะแค่คล่องตัวในการร่วมการงานกันค่ะ อันนี้ก็ลงตัวแล้วค่ะคุ้นเคยกันแล้วค่ะ พบเพื่อนเก่าที่คุ้นเคยค่ะร่วมการงานการสังคมหารายได้ผลตอบแทนร่วมกัน ก็ ชนะนะคะ The Chariot กับ The Strength นี่ก็ได้พบกับ คู่เหมือนนะคะร่วมธุรกิจหาการเงินรายได้ แคล่วคล่องตัวนะเป็นคนสร้างบุญบารมีสร้างทานบารมีที่คล่องตัวค่ะทำบุญสุนทานก็ ชนะคนอื่นหมื่นแสนชนะใจตนจึงแท้แน่นอนกว่าการเงินก้อนโตเลยค่ะกับการเดินทางไกลยกย้าย มีตำแหน่งหน้าที่ได้ลาภผลจากทางไกลสื่อโซเชียลมีเดียออนไลน์การค้ามั่นคงเข้มแข็งค่ะก็มีความมั่นคง ของฐานะการเงินดีมากค่ะ เก็บออมได้เข้มแข็งมาก งานเงินและเรื่องราวของ ความรักนะคะมาดูความรักของ คนโสดเป็นไงบ้างครึ่งเดือนแรกค่ะ คนโสดค่ะอันนี้แหละค่ะ The Chariot อังคารพันธุรถราหลักทรัพย์ เครื่องบินเครื่องจักรยนต์กลไกการเดินทางนะคะต่างถิ่นนักสู้เกิดที่หนึ่งไปได้ดีอีกถิ่นที่อังคารลาภะ ได้ลาภจากการแข่งขันเป็นเลือดนักสู้นะคะอันนี้คนโสดนะคะอยู่ลำพังโสดสันโดษนะคะก็ ไหวนะคะเพราะว่าเป็นเลือดนักสู้มุ่งหาลาภผลสร้างรถหลักทรัพย์บ้านที่ดินจากทางไกลเตรียมพร้อมกับการโยกย้ายค่ะครึ่งเดือนแรกนี้ นะได้รับชัยชนะในการแข่งขันการงานสำเร็จงาน ฟิตเนสงานต่างประเทศงานก่อร่างสร้างตัวนะคะอันนี้คนโสด มีความสำเร็จกับการที่มุ่งมั่น ลุยเดี่ยวลุยสนามเองเลยก็ลงตัวกับการงานขยันออกไปมีงานเข้ามาอีกเยอะเลยนะคะ งานนี้ก็ลงตัวอีกอะค่ะ ใจดีใจบุญชอบทำบุญสุนทานแบ่งรายได้ให้การกุศลขยันวิริยะอุตสาหะก็ยิ่งได้การงานเข้ามาเยอะเลยประชันประมูลขันแข่งงานนี้ก็มีโอกาสชนะในการแข่งขันนะคะก่อร่างสร้างตัวคนโสดมีการเงินแบ่งรายได้ให้ กับงานบุญงานกุศลให้คนมีน้อยกว่านะโอกาสมาถึงค่ะเตรียมพร้อมเสมอเลย เป็นคนที่มีความมั่นคงมีความฝันที่จะไล่ล่าลงมือทำให้เป็นจริงนะ The Chariot กับ The Devil นี่ก็เป็นเลือดนักสู้นะคะมีเดชอำนาจบารมีนะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามนะคะคนโสดนะราหู ตรีโกณไปที่ลาภะนะราหูตรีโกณดาวอังคารในเรือนลาภะนะพบกับดาว ศุกร์นี่ก็มีเสน่ห์คนโสดมีคนมาหมายปองแต่ก็มุ่งมั่นไปที่ให้ความเป็นเพื่อนนะคะรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมอีกฝ่ายนะคะไล่ล่าความฝันของชาว มังกรนี้ก็นะรู้ทันเกินไปก็คนที่ใช่ก็คือคนที่ผ่านความรักมาดวงพ่อไม้แม่ไม้ถ้าไม่มีคู่ก็เพราะว่าเลือกแล้วค่ะ สิ้นสุดการรอคอยการเวลามาบอกให้รู้ถึงการเวลาแล้วที่เจ้าจะตัดสินใจลงมือทำตามความคิดฝันค่ะ นะอันนี้ ดาวฤตยู ตรีโกณมาที่ดาวศุกร์นะมี ความรักเล้นลับนะมีคนมาหมายปองค่ะดวงพ่อไม้แม่ไม้นะคะได้ลาภ สิ่งนี้จากคนทางไกลค่ะคนโสด เป็นผู้ มีประสบการณ์ชีวิตค่ะ โสดลำพังสันโดษนะถ้าไปพบแล้วไม่ใช่ก็มุ่งมั่น ไปที่การงานการสังคมราหูอยู่ในเรือนเพื่อนการค้าทางไกลค่ะมีความมั่นคงของชีวิต พบรักกับชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นอันนี้เราก็มาต่อกันที่คน มีคู่ดูนะคะ คนไม่โสดนะคะ อันนี้นะคะอันนี้ The Chariot เป็นน้อง อันนี้ก็ ท่านพี่นะคะคุณแฟนค่ะ ชาวมังกร คนมีคู่แล้วนี่ก็ได้ทำงานองค์กรห้างร้านข้าราชการทหารตำรวจนักปกครอง ได้พบกับความมั่นคงของฐานะได้ลาภใหญ่นะคะลาภใหญ่นี้ก็ เดินทางนะนักเหน็ดเหนื่อยนะเพื่อตำแหน่งหน้าที่แต่รวยนะคะก็คู่ควรกับการที่ ขยันนะคะ มี ความรับผิดชอบใหญ่ผลตอบแทนนี้ ทำการงานไปยาวๆนะคะได้รับ มอบหมายจากผู้ใหญ่เจ้านายให้ดูแล ชีวิตก็ได้ ไปวันๆนะคะ ก็ได้รับผิดชอบหน้าที่ของตนเองในมุมของตนเองรับผิดชอบได้ รักอิสระไม่ชอบผูกมัดก็มุ่งไปที่การงานนะคะคนมีคู่ คู่นี้ก็ไม่ได้หมายถึงสามีภรรยานะคะจะหมายถึงการงานการสังคมก็ใช่ญาติมิตรพี่น้องร่วมกันกับ หุ้นส่วนนะคะ สตรีแม่ๆผู้มีประสบการณ์เพศตรงข้ามผู้มีประสบการณ์ร่วมเดินทางชีวิต สุขสนุกสนานไปด้วยกันเป็นการเริ่มต้นเจรจาพูดจากัน ด้วย มีขัดแย้งกันบ้างก็เป็นเรื่องราวของเป็นคนตรงไปตรงมานะคะ รับผิดชอบเป็นคนเจรจาคล่องนะถ้าจะมีปัญหาก็เรื่องราวการเจรจาติดต่อแต่มีผลประโยชน์ร่วมกันแล้วก็ไม่มีปัญหานะรวยค่ะเป็นมหาเศรษฐีค่ะคนมีคู่นะคะ อันนี้ก็ได้ไปแล้ว15 นาทีอีกสักนิดหนึ่งนะสำหรับท่านที่ ศึกษาต่อนะคะ ไปศึกษาถึง ต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นเป็นยังไงบ้างนะคะสอบการแข่งขัน การศึกษาค่ะของเพื่อนๆชาวมังกร อันนี้ก็ ด้วยประสบการณ์นะคะมีการแข่งขัน เป็นการเริ่มต้น ที่ไปพบกับผู้มีประสบการณ์นะคะ แวดล้อมด้วย ผู้มีประสบการณ์มากและน้อยค่ะเป็นการเริ่มต้นที่ต้องขยันให้มากมีเกณฑ์ค่ะมีเกณฑ์ว่าจะได้ พบ กับการหวนกลับคืนมาจะเจอนะคะได้เรียนรู้ นะสำเร็จนะคะสมองดีสติปัญญาดีนะคะ มีโอกาสได้เข้าสู่มหาวิทยาลัยเก่าแก่มีชื่อเสียงนะคะ มีเกณฑ์โยกย้าย เดินทางนะถ้าคนอยู่ต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศมีโอกาส สำเร็จนะคะ ได้ ชาวมังกรเองได้ไปสู่ สถานที่ที่มั่นคงใหญ่โตค่ะสติปัญญาดีสมองดีใช้ชีวิต ต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นเลยค่ะ คนที่อยู่ต่างแดนมีโอกาสได้ลุ้นมากกว่า ชนะนะคะยินดีด้วยค่ะกับชาวมังกร กับการเรียนการศึกษาต่อนะคะชนะการแข่งขันนะคะ ก็อยู่ในช่วงที่ ดาว กำลังเคลื่อนย้ายนะคะได้ลุ้นไปถึง30เมษายนค่ะ อันนี้ก็พอสังเขปกับเรื่องราว ครึ่งเดือนแรกของเพื่อนๆชาวมังกร โชคดีค่ะ